รายงานสรุปผลการดำเนินงานของนายภาชีราชาคำตำแหน่งครูกศนตำบลปฏิบัติหน้าที่ครู ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม เอส ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบริบูรณ์ตั้งอยู่ที่บ้านเทพชมพูหมู่ที่ เก้า ตำบลบริบูรณ์อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น โดยมีนางสุภาพรอินทมาศผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูเป็นผู้บริหาร มีนางพัทรมาศอบมาครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนเป็นผู้นิเทศติดตามงาน และนายภาชีราชาคำปฏิบัติหน้าที่ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบริบูรณ์จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ในส่วนข้อมูลพื้นฐานมีการจัดทำข้อมูลแผนคำรับรองการปฏิบัติงานพร้อมทั้งยังมีระบบไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์อุปกรณ์การเรียนสื่อการสอนโต๊ะเก้าอี้และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับผู้เรียนอย่างครบครัน ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนา มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามที่กำหนด มีการประเมินสรุปและรายงานผลและจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม เอส อย่างครบถ้วน ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศนกำหนด มีจำนวนนักศึกษาทั้งหมด ห้าสิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามสิบสี่ คน ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค จำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เข้ารับการทดสอบปลายภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามสาม จำนวนนักศึกษาที่คาดว่าจะจบได้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต มีผู้มีสิทธิสอบ เก้า คนเข้าสอบ แปด คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดแปด มีการจัดทำแผนการสอนแบบ Active Learning มีการช่วยเหลือผู้เรียนการติดตามนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพชของนักศึกษา มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนการ นักศึกษาร้อยละเก้าสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นมีคุณธรรมจริยธรรมค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ขึ้นทะเบียน และลงทะเบียน โดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อยไป สี่ ภาคเรียน โดยนับรหัสนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียน สี่ ภาคเรียนจำนวน สิบสี่ คนจบ เจ็ด คนคิดเป็นร้อยละห้าสิบ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบันเทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนเฉพาะวิชาบังคับ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า รวมคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามสาม ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในรายวิชาบังคับร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคปีงบประมาณของภาคเรียนที่ผ่านมามีผลสัมฤทธิ์ทางเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุด หนึ่งสาม ตัวชี้วัดที่ เจ็ดจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายเกินกว่าเป้าหมายมากกว่า กิจกรรม กิจกรรมที่ หนึ่ง การศึกษา เพื่อพัฒนาอาชีพกลุ่มสนใจหลักสูตร ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมงเป้าหมาย หก คนผลการดำเนินงาน สิบสอง คน กิจกรรมที่ สอง การศึกษา เพื่อพัฒนาอาชีพชั้นเรียนวิชาชีพหลักสูตร สามสิบเอ็ด ชั่วโมงเป้าหมาย สิบ คนผลการดำเนินงาน สิบสอง คน กิจกรรมที่ สาม การศึกษาพัฒนาทักษะชีวิตโครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีตามวิถีไทยสร้างความภูมิใจในวิถีถิ่นเป้าหมาย สอง คนผลการดำเนินงาน สาม คน กิจกรรมที่ สี่ การศึกษาพัฒนาสังคมและชุมชนโครงการพัฒนาทักษะความรู้ด้านการบริหารจัดการขยะ และเศษวัสดุเหลือใช้เป้าหมาย หนึ่ง คนผลการดำเนินงาน สอง คน กิจกรรมที่ ห้า การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโครงการพัฒนาแหล่งการเรียนรู้เสริมสร้างทักษะด้านการบริหารจัดการให้เกิดประสิทธิภาพเป้าหมาย หนึ่ง คนผลการดำเนินงาน สอง คน ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปใช้ตามลักษณะของหลักสูตรคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวชี้วัดที่ เก้าจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยเมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงานโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงานสถานศึกษาผลการดำเนินงานตามเป้าหมายเกินกว่าเป้าหมาย มากกว่า กิจกรรม หนึ่ง ส่งเสริมการอ่านอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านเป้าหมาย สิบสอง คนผลการดำเนินงาน สิบสอง คน สอง ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนจำนวน สี่ แห่งเป้าหมาย สี่สิบ คนผลการดำเนินงาน หกสิบ คน สาม ส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบายเป้าหมาย สี่สิบ คนผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อย คน สี่ ส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนร่วมกับสกรระดับตำบลบริบูรณ์ทำโครงการส่งเสริมการอ่านในวันเด็กแห่งชาติได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบริบูรณ์ณโรงเรียนบ้านผาขามตำบลบริบูรณ์อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป้าหมาย หกสิบ คนผลการดำเนินงาน สองร้อย คน ห้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่านมุมส่งเสริมการอ่านในศูนย์การเรียนรู้ตำบลบริบูรณ์เป้าหมาย หกสิบ คนผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อย คนหก ส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนออกหน่วยในโครงการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดเป้าหมาย หกสิบ คนผลการดำเนินงาน สองร้อยสี่สิบ คน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมายจำนวนกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชนมีผลการดำเนินงานมากกว่า กิจกรรม ตัวชี้วัดที่เอ็ดระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนการเข้าร่วมกิจกรรมการเข้าร่วมประชุมการจัดกิจกรรมร่วมกันการสนับสนุนทรัพยากรการร่วมนิเทศติดตาม หนึ่ง สกรระดับตำบลเข้าประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับตำบลทุกเดือน สอง ได้เข้าร่วมเป็นผู้ตัดสินกีฬาในโครงการบริบูรณ์เกมครั้งที่ สิบเอ็ด สนามโรงเรียนบ้านผาขามตำบลบริบูรณ์ สาม โครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาส่งเสริมประชาธิปไตยตำบล ได้มีการประชุมคณะกรรมการสสปชตตำบลบริบูรณ์ สี่ ศูนย์อำนวยการการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตำบลบริบูรณ์ได้ร่วมประชุมวางแผนในการการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในเขตพื้นที่ตำบลบริบูรณ์ ห้า ศูนย์อำนวยการจัดความยากจนและพัฒนาทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สจพ สกรระดับตำบลบริบูรณ์ได้จัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย หก ได้เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านผาขามหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพตัวแทนองค์กรในชุมชน เจ็ด สกรระดับตำบลบริบูรณ์รวมกับคณะกรรมการการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดขอนแก่นได้ดำเนินกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้กับประชาชนในการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนผลการดำเนินงาน หนึ่ง โครงการการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ สอง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สาม โครงการสกรเลินทุนสร้างงานสร้างรายได้ สี่ โครงการสถานศึกษาสีขาว ห้า โครงการส่งเสริมจิตอาสาจิตสาธารณะ หก โครงการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ Thailand Zero Dropout เจ็ด โครงการการขับเคลื่อนกิจกรรมลูกเสือ ยุวกาชาด แปด โครงการยกระดับพัฒนาอาชีพหนึ่งกศนตำบลหนึ่งหลักสูตรอาชีพ เก้า โครงการการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนสอนเรียนทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime สิบ โครงการกีฬาสกรขอนแก่นเกมต้านยาเสพติด สิบเอ็ด โครงการสร้างวิทยากรจากภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือปราชญ์ชาวบ้าน สิบสอง โครงการการขับเคลื่อนองค์กรสู่องค์กรดิจิทัล ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การเยี่ยมบ้านนักศึกษาเทคนิคสร้างแรงจูงใจในการจัดการเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบริบูรณ์ได้มีการเยี่ยมบ้านติดตามผู้เรียนการช่วยเหลือผู้เรียนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่งผลให้มีจำนวนผู้เรียนเข้าสอบประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าสอบระดับมัธยมศึกษาตอนต้นคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า รวมคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามสาม มีร้อยละผู้เข้าสอบสูงตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่นกำหนดตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายภารกิจงานที่ได้รับ หนึ่ง คำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสถานศึกษาผ่านแอปพลิเคชันผ่านกล้องวงจรปิดประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอสีชมพูคำสั่งที่ ศูนย์สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสกรระดับอำเภอสีชมพูคำสั่งที่ ศูนย์ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการพัฒนาทักษะชีวิตสำนึกรักบ้านเกิดตามวิถีสีชมพูสกรระดับอำเภอสีชมพูคำสั่งที่ ศูนย์หก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวสกรระดับอำเภอสีชมพูคำสั่งที่ ศูนย์เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้า คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพเลินทุนสร้างงานสร้างรายได้สกรระดับอำเภอสีชมพูคำสั่งที่ สามสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หก แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการพัฒนาทักษะความรู้ด้านการบริหารจัดการขยะและเศษวัสดุเหลือใช้สกรระดับอำเภอสีชมพูคำสั่งที่ สี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ็ด คำสั่งให้สกรระดับตำบลบริบูรณ์เป็นสนามสอบ Digital Testing วันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอสีชมพูแปด คำสั่งให้นายภาชีราชาคำเป็นวิทยากรครูกบรรยายให้ความรู้ตามโครงการอบรมคณะกรรมการประจำนวยเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นที่ สอง รุ่นที่ สี่ ที่ลานอเนกประสงค์เทศบาลตำบลสีชมพูวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เก้า คำสั่งให้นายภาชีราชาคำครูกศนตำบลสำรวจการเก็บข้อมูลการรู้หนังสือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่หนังสือที่สทศูนย์เจ็ดศูนย์สามห้าว่าเจ็ดร้อยแปดสิบหก สำนักงานสกรประจำจังหวัดขอนแก่นลงวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบ คำสั่งให้สสปชตการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สทศูนย์เจ็ดศูนย์สามห้าว่าสามหกเจ็ดห้า สำนักงานสกรประจำจังหวัดขอนแก่นลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเอ็ด คำสั่งให้สำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาอายุระหว่าง หกถึงสิบแปด ปีให้กลายเป็นศูนย์ Thailand Zero Dropout ที่สทศูนย์เจ็ดศูนย์สามห้าว่าสามหนึ่งห้าเก้า สำนักงานสกรประจำจังหวัดขอนแก่นลงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการทุกท่านด้วยความเคารพอย่างยิ่งขอบคุณครับ